และนี่ก็คือทางขึ้นไปเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ
ถึงแล้วครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติไปกันครับ นี่เป็นแบบอุโมงค์ไม้ไผ่เลยนะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ตอนแรกนึกว่าจะต้องเดินมาซะอีก แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ขับเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะ โอ้โหดูสิ เป็นอุโมงค์ไม้ไผ่เลยครับ เห็นไผ่ที่ไหนก็ยุงที่นั่นนะครับ ไปกันครับ
สิ่งที่ไม่ควรจะลืมพกติดตัวก็คือยากันยุงนะครับ เพราะว่าเราเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ ในป่าก็มียุงเป็นเรื่องธรรมดาครับ เราก็ต้องเตรียมของป้องกันตัวเองเข้าไปนะครับ
โอ้เส้นทางเดินป่าไม่มีสัญญาณมือถือนะครับ โอ้โห จะรออะไรล่ะ
ก็ไปกันเลยสิครับ และผมก็ขอเชิญท่านพบกับเสียงธรรมชาติตลอดเส้นทางการเดินนะครับ จุดแรกที่เดินเข้ามาถึงแล้วก็พบเจอแล้วก็สังเกตได้นะครับ จะเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เราก็ไม่รอช้านะครับ ที่จะเดินลงไปขอพรท่านนะครับ เพื่อที่จะได้เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติอย่างสบายใจนะครับ หลังจากกราบไหว้ท่านเสร็จก็ไปลุยเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันต่อเลยครับเนี่ยครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติก็จะเดินเลาะไปตามลำธารนะก็มีพื้นดินสลับกับก้อนหินและส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ และเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ก็คือเสียงธรรมชาตินะครับ ฟังแล้วมันก็ช่างสบายหูจริงๆนะครับ
ตลอดเส้นทางเดินก็จะมีป้ายบอกความน่าสนใจของแต่ละจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ดูสวยและแปลกตาดีนะครับ ไม่เห็นดอกนะครับ เห็นแต่ต้นไม้ นี่เราก็เดินไปกันต่อครับ ก็เป็นทางหินนะครับ สลับกันไปตลอดทั้งเส้นทางนะครับ ดินบ้างหินบ้าง แต่ว่าต้นไผ่มีตลอดทั้งเส้นทางเลยครับ ท่านจะได้ยินเสียงต้นไผ่ตลอดเส้นทางครับ ที่มันเป็นเสียงไม้กระทบกันนะครับ ตลอดเส้นทางก็จะได้สัมผัสเสียงธรรมชาติอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงเหมือนกับที่ผมได้ยินนะครับ นั่นก็คือเสียงน้ำไหลนะครับ มันก็ดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นลำธารเล็กๆนะครับ แล้วก็มีสะพานไม้ไผ่ให้เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง พอเดินข้ามมาถึงอีกฝั่งหนึ่งก็เจอผีเสื้อก่อนเลยนะครับ ทั้งสีเหลืองสีดำนะก็บินผ่านไปผ่านมาให้เราเห็นน้องนะครับ พอเดินไปอีกนิดนึงนะก็จะเจอป้ายบอกสิ่งที่น่าสนใจนะตรงนี้นะครับ ก็ยืนอ่านอยู่ตั้งนานเลยนะ เสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับ
ทางฝั่งนี้ก็จะเดินง่ายแล้วนะครับ เราเดินดินสลับกับก้อนหิน
พื้น อีกนิดหน่อยก็จะเดินขึ้นไปเจอทางมันเป็นแบบเรียบๆแล้วนะ
ที่
ไม่ค่อยมีอุปสรรคเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้มีจุดทิ้งขยะให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีป้ายบอกทางไปน้ำตกแก่งเทียนนะครับ แต่ไม่รู้ไปทางไหนนะ ลองเดินไปแล้วไม่เจอทางไปครับ มีแต่ป่าก็เลยไม่แน่ใจ ก็คงจะเดินได้แค่นี้นะครับ ตรงจุดที่เข้าไม่ถึงก็เอาไว้ครั้งหน้า ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาเดินอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินเรียบง่ายๆแล้วนะ เป็นทางราบไปเลย ระหว่างเส้นทางเดินกลับตรงนี้ก็จะปล่อยเสียงธรรมชาติให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ป้ายบอกสิ่งสนใจจุดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้น่าประทับใจมากนะครับ เป็นโป่งผีเสื้อนะครับ เป็นยังไงเราก็จะพาท่านไปดูนะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นโป่งผีเสื้อเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นก้อนหิน เยอะๆ แล้วก็จะมีน้ำไหลนิดหน่อย ตรงนี้เหมือนเป็นแบบแอ่งน้ำใสๆ ฟังเสียงน้ำแล้วแบบโอ้สบายหูมากเลยครับ นี่เราก็จะเดินข้ามก้อนหินไปแล้วนะ ข้ามไปดูอีกฝั่งกันนะครับ ว่าโป่งผีเสื้อนี้จะได้เห็นผีเสื้อหรือเปล่านะครับ วันนี้พอที่จะได้ถ่ายคลิปน้องใกล้ๆหรือไม่ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินข้ามอุปสรรคง่ายๆนะครับ พอข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รอช้านะครับ ลองเดินสำรวจนะ ก็เห็นผีเสื้อบินนิดๆหน่อยๆนะครับ มาสังเกตดูตรงนี้ก็คือเห็นปลาชัดมากเลยนะครับ น้ำใสสุดๆไปเลย ถึงเวลาต้องได้พักผ่อนแล้วนะครับ หลังจากเดินวนครบลูปของเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก็มานั่งริมน้ำจิบน้ำเย็นๆ ฟังเสียงธรรมชาติกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากฟังเสียงธรรมชาติไป รู้สึกผ่อนคลายเหมือนผมไหมครับ ระหว่างนั่งพักนะครับ ผมก็ชมธรรมชาตินะครับ มองปลาถ่ายรูปถ่ายวิวไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาตั้งกล้องถ่ายเจ้าผีเสื้อนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมถ่ายมาได้นะครับ เพื่อนๆพอจะสังเกตเห็นผีเสื้อบ้างไหมครับ ว่าน้องสีสันสวยงามขนาดไหน นี่ก็เป็นคลิปเล็กน้อยนะครับ ที่ผมนำมาฝากนะครับ หลังจากถ่ายผีเสื้อเสร็จนะครับ ผมก็เดินทางกลับนะครับ และนี่ก็เป็นทางลงจากเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็จะผ่านทาง ลูกรังนิดนึงนะครับไกลเหมือนกันนะครับกว่าจะขึ้นมาถึงเส้นทางเดินนะครับ
ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ พิชิตหนึ่งอุทยานกับหุบผาสวรรค์ที่พาไปเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนต่อก็ใครสนใจก็ติดตามกันได้นะครับ ใครจะมาตามนะก็ตั้งพิกัดว่าจุดสกัดไทยประจันนะครับ หรือว่าอ่างเก็บน้ำไทยประจันนะครับ ก็จะมาถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันครับ คลิปนี้ต้องขอตัวกลับไปก่อนแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะพาไปอุทยานแห่งชาติ แล้วก็ไปเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่ไหนอีกก็ คอยกดติดตามรับชมกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนอยากจะสนับสนุนนะครับ ไปครับ